เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมขอนะผมขอนะ
ถ่ายอะไรวะ
มาคนเดียวครับเนี่ย
อะไรของมึงปอน
แหม
มึงวะบ้าอะไรมึงเนี่ย
ก็นี่ไงอาจารย์อย่างขาวเนี่ย
เฮ้ย ขาวอะไรของมึงมากัน3 คน
อ้าว
มึงบ้าปะเนี่ย
ก็นี่อาจารย์
เฮ้ย เมากลางวันของมึงโง่เนี่ย
เฮ้ยอาจารย์เมื่อกี้เห็นผมเห็นจริง
ๆมันไม่มี
เฮ้ยเดินผ่านมาเมื่อกี้เลยอาจารย์เมื่อกี้เลยยังมองหน้าผมอยู่เลยอาจารย์
เดินกันมา3 คนเนี่ยไม่ได้
ได้ไหมได้ไหม นี่ก็นอนที่หายไว้ป่วงเลย น่าจะโอเคแล้ว โอเคไหม
โอเคแล้ว
ร้อนตื่น
ร้อน
ไอ้ปอน
ถึงแล้ว
โอ้
มึงนี่
ไอ้นิว
ครับผม
จะบ่าย 3บ่าย 4แล้วไอ้ฮอนน่ะ
โทรเช็คก่อนแป๊บ
โอ้ กูนึกว่ามันจะมาถึงแล้วเนี่ย จะได้ถ่ายหนังเรียงไปรอแล้วเว้ยเฮ้ยพวกมึงไปรอข้างนอก
ฮัลโหล มึงอยู่ไหนเนี่ย กูถึงเครื่องโป่งทองแล้วรีบมาแล้วกัน โอเคโอเค อาจารย์ครับเดี๋ยวนี่ฮอนตามมา
นะมึงก็ไม่ต้องรอ เดี๋ยวเล่นรอกัน เดี๋ยวผมเอาของหลังรถก่อนอาจารย์ไปก่อนได้เลย
รีบไป
ไปแล้วผมไปก่อนนะพี่
ครับผม
โอ้ดีบรรยากาศสวยสุดยอด
โอ้ยอาจารย์ถึงแล้ว ป่าชายเบนที่ตามหา
ป่าชายเลน
อ้าว
ไปเรื่อยเลยคนเรา เฮ้ย
ยอด
อะไรครับอาจารย์
ปลา
ตื่นเต้นตรงไหนครับอาจารย์
มันก็ให้มันเข้ากับบรรยากาศไงจะมาถ่ายหนังผีมันก็ต้องถ่ายแบบเห็นอะไรก็ต้องตกใจให้หมดสิ
ก็ตกใจแค่ปลา
ดูบรรยากาศที่นี่มันสวยขนาดไหน
สุดยอดนะอาจารย์บรรยากาศ
บ้าน
ว่าไงบอล
ยอดแล้ว ว่าแล้วก็
ไปเถอะ
เข้าไปข้างใน
ไปเถอะ
ไป
โอ้ยเร็วๆเลย เวลาชิบหายเลย โอ้ย
เอาด้วยครับผม
บรรยากาศนี่
อาจารย์ใจเย็นเบียร์ก็ไม่ได้กินเมาวะเนี่ยอาจารย์
มันเหมือนมีคนมาปัดขาจริงๆนะเนี่ย โอ้ย อะไรวะเนี่ย กูเริ่มไม่ค่อยเข้าใจในที่นี่แล้ววะ
พี่นิวผมขอแป๊บซี่หน่อยนะ
ไม่ได้ห่วงกูเลย ชีวิต
ถือป๋องมาด้วย
ครับผม ขอด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมขอนะผมขอ
ไหนแล้ววะ
มาคนเดียวครับเนี่ย
อะไรของมึงปอน
แหม
มึงวะบ้าอะไรมึงเนี่ย
ก็นี่ไงอาจารย์อย่างขาวเนี่ย เฮ้ย
ขาวอะไรของมึงมากัน3 คน
เอ้า
มึงบ้าปะเนี่ย
ก็นี่อาจารย์ เฮ้ย
เข้ากลางวันของมึงโง่เนี่ย
เฮ้ยอาจารย์เมื่อกี้เห็นผมเห็นจริง
ๆมันไม่มี
เฮ้ยเดินผ่านมาเมื่อกี้เลยอาจารย์เมื่อกี้เลยยังมองหน้าผมอยู่เลยอาจารย์
เดินกันมา3 คนเนี่ยไม่ได้เดินหาใครหรอกเลย
เฮ้ย
บ้าเปล่าตาฝาดเปล่าไอ้ปอน
ฝันกลางวันไปอย่าเพ้อ
เลย
ไปต่องานอีกตั้งนาน
ไป
เฮ้ยพี่นิว
ฮะ
มดว่ะพี่
อะไรมดเข้าเหรอ
หมดแล้วอ่ะแล้วผมจะกินอะไรอ่ะ
ตลกเหรอ
ไม่ตลกเหรอพี่ผมคิดนานแล้วเนี่ย แล้วที่ทิ้งไหนเนี่ยพี่
เอาเก็บไว้ในถังนั่นแหละ
อ๋อครับเก็บในถังนี้ใช่ปะครับผมครับผม
เก็บไว้
ครับผมได้เลยพี่
ถ่ายต่อ
อาจารย์แป๊บนึง เนี่ยอาจารย์คนนี้ที่ผมเจอตรงนู้นนะที่ผมบอกอาจารย์อะจำได้ไหม
ใช่
นี่อาจารย์นั่งอยู่เนี่ย
ตรงไหนของมึง
ก็ที่ผมบอกว่าผมเจอผู้หญิงตรงนู้นนะฮะ
เดี๋ยวนายปะ มึงคุยกับอากาศเหรอไอ้ปอน
อ้าว เนี่ย อ้าวน้อง
นี่คือม้าหินอ่อนโต๊ะไม้ธรรมดา โรคจิตปะเนี่ยปอน
ก็
ไป
ปัญญาอ่อน
ก็นั่งอยู่เนี่ยอาจารย์
มึงเจอผีมาจริงๆก็มึงจะหนาว
ขอให้มึงได้เจอ
ไปก่อนนะไปก่อนนะ โอ้ยเหนื่อย
เป็นไงปอนเจออะไรแบบนี้มันหายเหนื่อยไหม
เหนื่อยอะพี่
เฮ้ย เอานะ
อาจารย์จำคนที่ผมคุยได้ตรงนู้นได้ไหมฮะ
ไม้เหรอ
ผมเจอจริงๆนะอาจารย์
เดี๋ยวเขามาเอามึงไปอยู่จริงๆนะไอ้ปอน มึงนี่เล่นไม่รู้เรื่อง
ผมจะเอาเขาไปอยู่ด้วยพี่ขาวขนาดนั้น
ผมคนปากคือ
เฮ้ยผมเจอจริงๆผมคุยเขายังมองหน้าผมอยู่เลย
ก็มีแต่ไม้จริงไม่มีใครเดินมาในโซนนี้มีแค่เรากับคนเดินไปเดินมา
อาจารย์ยังจะเตะหน้าเขาอยู่เลย
เฮ้ยบ้า
เตะอากาศเว้ย
เฮ้ยก็เขาเดินผ่านผมมา2 รอบเลยนะ ถือเป๊ปซี่ด้วย
ปอน
เป๊ปซี่ไหน
ถ้าเกิด
เป๊ปซี่แบบที่ผมกินเลย
แล้วเป๊ปซี่มึงอยู่ไหน
ถ้าเกิดมึงจะพูดเล่นอย่างที่มึงเล่นประจำเนี่ยมึงควรจะเล่นอะไรที่มันสมควรนะเว้ยมึงเล่นของอย่างเงี้ย มันไม่ดีนะเว้ย
พวกอาจารย์ไม่เห็นจริงๆครับ
ไม่เห็นเลยดิ
แล้วที่ผมเห็นมันใครอะครับ
อาจารย์
อะไรของมึงอีก
รู้สึกขนลุกเหมือนกันอาจารย์ โอ้ยปวดขี้
เล่นไปเรื่อยดิ เป็นไรปอน
ปวดขี้
เดี๋ยวผมมาแล้วกันอาจารย์
มา
ไปไหนอ่ะเฮ้ยอย่าแย่งกูห้องนะกูขี้ดิ
เฮียนิว
อะไรอาจารย์
กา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 กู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 เดี๋ยวมากูมานะ
อะไรอาจารย์ เฮียแล้วไง อยู่เลย อยู่บ้านดีๆกับแฟนก็ดีอยู่แล้ว โอ้ยขาอ่อนอะไรนักหนาวะ อะไร
มึง
อะไรอะไรไม่เอาไอ้สกปรกออกไปไอ้ไม่ไป
ขยะเนี่ยนะ
เชี่ย อาจารย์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 ทำไมไม่หนีอ่ะ โอ้โห กูประสาทจะแดกไอ้เหี้ย
นิว
ไม่ต้องมาแตะเลย กูไปแล้ว บอล มึงไม่หนีผีวะเหี้ย โอ้โหกูเจออีกแล้วอาจารย์คนหนึ่ง มึงก็อีกคนหนึ่งไม่ต้องมาแตะกูอีกคนหนึ่ง ไอ้ส้นตีน มึงเป็นผีนะไปไกลๆตีนกูเลยเชี่ย โอ้ ไอ้สัตว์ ใครวะ โอ้ยอีเหี้ย มึงมาทำไมเนี่ย
มึงทิ้งขยะทำไม
กูไม่ได้ทิ้งโอ้ย
ลองไปเก็บ
กูจะเก็บยังไง กูจะเก็บยังไงถึงเนี่ย มึงรอกูแป๊บหนึ่ง มึงพอใจไหมเฉียกูไปเลย โอ้โห มันใช่ธุระของกูไหมที่ต้องมาเจอผีเนี่ยถามจริงๆ
อ้าวอาจารย์ แล้วเมื่อไหร่จะถ่ายกันสักทีครับ
อย่าลืมกด subscribe หรือติดตาม
ครูเพี้ยนนักเรียนหลอน
ได้ที่ข้างล่างนี้นะครับ